สุขสบายดีพี่น้องตอนเช้าๆเนาะพี่น้องเนาะมื้อนี้ก็สิ พาพี่พาน้องพุ่นแหละเขาละหาน้ำพุ่นแหละเพราะว่าคนร้อยมาเตรียมโตสิจะเคลื่อนทัพ วงดนตรีหนุ่มแสงเดือนเขาไปตั้งเวทีนะพี่น้องเนาะมื้อนี้เนาะ เพิ่นก็สิได้ไปตั้งเวทีก่อนมื้อนี้ก็เลยว่า คนร้อยมาครบเรียบร้อยพี่น้อง มาครบเรียบร้อยมีแต่เตรียมที่จะเดินทางนะพี่น้องเนาะแต่ว่าเฮาก็สิไปเก็บภาพบรรยากาศก่อนพี่น้องเนาะไปไปกันเลย แล้วเขาได้บ่ล่ะนะ โอ้ยโนแมนทาง อ่าพี่น้องเอ้ยบัดนี้สิได้เคลื่อนย้ายเข้าสู่ละหาน้ำได้พี่น้องเอ้ย คอนวอยเพิ่นก็มาแล้วแผนกเพิ่นเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานนะพี่น้องเนาะ เอามาครบหน้าครบตา ก็สิได้เคลื่อนเข้าพุ่นละละหาน้ำพุ่นละพี่น้อง สิได้ไปละหาน้ำพุ่นละ แต่ว่าเฮาก็สิได้ไปก่อนไปเก็บบรรยากาศก่อนเพิ่นเนาะ มื้อแลงเฮาก็จังสิได้เข้าไปเบิ่งเพิ่นตั้งเวที เพิ่นว่าเฮาตั้งเวทีเนาะพี่น้องเนาะ แต่ว่าเฮาก็ต้องได้ เข้าไปก่อน ไปเก็บเอาภาพก่อนนะพี่น้องเนาะ ภาพบรรยากาศหม่องเฮาสิลง ไปเฮาวันนี้ไปไปหาน้ำพุ่นละ ฮอดทางแวละหาน้ำนะพี่น้องเนาะ คันไปทางซ้ายมือนี่ก็ สิไปไอ้ สองคอนนะพี่น้องเนาะ คันตรงเข้าไปเฮาเป็นบ้านละหาน้ำ พี่น้องเนาะไปอันนี้ พุ่นละไปเลาะเบิ่งบรรยากาศตอนนี้ว่ามันเป็นแนวใด นะพี่น้องเนาะไปเฮามาฮอดทางแวเลย ไปพี่น้องไปบัดนี้ นี่แหละพี่น้องฮอดละหาน้ำเรียบร้อยพี่น้องนะไปเลาะเบิ่งเนาะ ฮอดบ้านละหาน้ำเลย <laughs> ไปพุ่นละพุ่นละเขาในพุ่นละพี่น้องเนาะฮอดละหาน้ำแล้วบัดนี้ พุ่นน้ำก็ขึ้นพี่น้องเอ้ย ฝนตกว่างห้องสองสามมื้อน้ำเซขึ้นเครื่องฟังเลย นี่แหละพี่น้องสายเซบางเหียง เนาะพี่น้องเนาะรอเลี้ยงชีวิตของ บ้านริมเซนะพี่น้องเนาะ เซบางเหียงรอเลี้ยงชีวิต เป็นสายน้ำเป็นซ้ำเป็นสายเลือดก็ว่าได้นะพี่น้องเนาะ ของชาวเมืองสองคอนก็ว่าแม่น คือน้ำเซบางเหียงนะพี่น้องเนาะ พุ่นละไหลลงสู่แม่น้ำโขงพุ่นแหละหรือว่าแม่น้ำคองพุ่นละไหลลงพุ่นละ นี่ก็สิเป็นสนามแข่งเรือนะพี่น้องเนาะวันที่เก้าที่สิบนี่แหละพี่น้องเด้อ ก็สิอยู่นี่ล่ะก็สิได้มาเก็บภาพ มาจัดจิจ่วยสู่ พี่สู่น้อง มืองานพุ่นแหละเนาะพี่น้องเนาะ ก็สิอยู่ประมาณนี้ แต่ว่าอยู่นี่ก็สิมีท่าบักเด้พี่น้องท่าบักคือว่าท่าเรือ แก่ ขนรถ ข้ามฟากนะพี่น้องเนาะเป็นรถไถ รถมอเตอร์ไซค์หรือว่ารถ เพื่ออัพน่าจะได้น่าจะได้เทื่อละคันเนาะพี่น้องเนาะ มันบ่ทันมีสะพานข้ามหรือว่ามีขัวข้ามนะพี่น้องเนาะแต่ว่าถ้าขึ้นไปทางเทิงพุ่นล่ะพี่น้อง ก็สิมี บักคือกันหากแต่ว่า มันจะเป็นเส้น้อยเคิ้นเส้น้อยเส้ลัดน้ำไหลลัดเนาะพี่น้องเนาะ อยู่พุ่นก็คือสิเป็นหม่องท่าน้ำประปาอู้ได้ไกลพุ่นพี่น้องเนาะ พุ่นละ เซ่ตัวนี้ก็อันเดียวกันกับพี่น้องกับบ้านไปขาวหม่องที่จ่าล้านเคยไปสัมภาษณ์ หนุ่มสอนไส้นะพี่น้องเนาะก็เซ่อันเดียวกันเด้อพี่น้อง ก็สิมีเรือบักขามคือกันแต่ว่าอยู่พุ่นสิเป็นเรือใหญ่มาตรฐานกว่านี้นะพี่น้องเนาะ ตัวนี้ก็สิเป็นไข่แพ นะพี่น้อง อยู่พุ่น ไปพี่น้องมานี่พุ่นละขึ้นเลาะไปทางพุ่นละ ถ้าส้มบานเพิ่นซะก่อน อ่ะพี่น้องมาเบิ่งบรรยากาศแคมป์วัดหม่องเฮาสิลงวงดนตรีเนาะพี่น้องเนาะ นี่ก็เป็นวัด บ้านละหาน้ำเนาะพี่น้องเนาะอุ้ยหอ แจกเพิ่นใหญ่อีหลีนี่ บ่ได้พาพี่พาน้องเข้าไปเบิ่งเนาะพี่น้องเนาะเทื่อหน้าซะก่อนพี่น้องเนาะ นี่แหละพี่น้องบรรยากาศเพิ่นก็อยู่ประมาณนี้ตอนเช้าๆ ของวันที่เจ็ด เนาะพี่น้องเนาะ พ่อค้าพ่อขาย เพิ่นก็มามีหมักปลาเป้าปุ้มเป้า มีหมักสไลเดอร์ก็บ่ทันขึ้นดอก ขายไม่ขายโอ้ยเพิ่นมาท่าแล้วเนาะพี่น้องเนาะเพื่อเตรียมงาน วันที่เก้าที่สิบพี่น้องเอ้ย หนุ่มสักเดือนก็สิได้มาลงคือเก่าหม้องเก่านี่แหละพี่น้องหม้องเดิมนี่แหละพุ่นละหม้องง่วยหลายพุ่นละ แคมโกพุ่นนั่นพุ่นละ ไปย่างเลาะเบิ่งก่อนจักก่อนจักหน่อยหนึ่ง คืองานตัวนี้วันที่เก้าที่สิบมีงานบุญแข่งเรือนี่ของบ้านละหาน้ำนี่ มันก็เป็นงานประจำปีบุญประเพณีว่าพี่น้องเอ้ยเดือนสิบเพ็งบ่นี่ต้องแม่นโลดคันเป็นเดือน ลาวเฮาเขาว่าเดือนสิบเพ็งนี่ ห่อข้าว สลาก นี่ต้องแม่นว่าบุญแข่งเรือต้องเป็นบุญแข่งเรือของบ้านละหาน้ำเนาะพี่น้องเนาะ ก็สิเป็น ประเพณีสืบทอดกันมาเนาะพี่น้องเนาะหลายๆปี ช่วงติดโควิดนี่เพิ่นก็บ่ได้จัด แต่พอวิหลังจากวิดโควิดแล้วเพิ่นก็เลยว่าจัดบางปีน้ำท่วมเด้พี่น้อง ก็หลายๆปีเทื่อเป็นเศร้า รอบเศร้าปีสี่สิบกว่าปีก็น้ำท่วมแล้วน้ำวาง ก่อนโควิดคือว่าวันที่ไอ้ปีสองพันสิบแปดถึงสิบเก้า มันก็น้ำท่วมเพิ่น เลยบ่ได้จัดเนาะปีนั้นเนาะพี่น้องเนาะ ปลาหมานอยู่บ่เมื่อคืนนี่ <laughs>
จมหมดแล้วอย่าง
ขี้ตมหลายเนาะ นี่เนาะพี่น้องหม่องเฮาสิตั้งเวทีมื้อวันที่เก้าที่สิบเนาะพี่น้องเนาะก็สิอยู่สนามนี่แหละพี่น้อง มันเป็นสนามไอ้บานหรือว่า สนามฟุตบอลนะพี่น้องเนาะ ยังผูกงัวใส่ถาอยู่ <laughs> เป็นสนามอเนกประสงค์ก็ว่าได้ ยามหลังจากนั้นก็สิมีการ เล่นฟุตบอลกันก็อยู่นี่เนาะพี่น้องเนาะ อยู่ข้างๆนี่ก็สิเป็น วงดนตรี รถแห่น้องปูนานะพี่น้องเนาะเพิ่นก็เฮ็ดบั้งไฟแล้วก็มีบั้งไฟแล้วก็ มี รถแห่มินิพี่น้องในโค้งมันอยู่หั่นแหละประมาณนั้นแล้วพี่น้องเนาะ เพิ่นก็บ่ทันได้ออกงานดอกปีนี้เพิ่นกำลังเตรียมไว้แล้วล่ะ อาจจะมีมื้อหน้าก่อนมีโอกาสก่อนพี่น้องเนาะจังสิมา สัมภาษณ์เพิ่นให้พี่ให้น้องได้ฮู้ว่า บ้านละหาน้ำก็มีวงดนตรีก็คือรถแห่น้องปูนานะพี่น้องเนาะเฮ็ดบั้งไฟนำ แต่ว่าบ้านละบ้านละหาน้ำเอกลักษณ์ของเพิ่นก็คือผ้าข้ามเลยพี่น้องเพิ่นเฮ็ดผ้าข้ามบ่ เป็นพวกตำผ้าหัตถกรรมนะพี่น้องเนาะ เฮ็ดผ้า ของชาวบ้านละหาน้ำ เพิ่นเป็นชนเผ่าผู้ไทยเนาะพี่น้องเนาะ เพิ่นก็เป็นชนเผ่าผู้ไทย ของเพิ่นก็คือผ้าลายข้ามนี่แหละพี่น้อง เนี่ยสนามเฮาหมองเฮาสิลงเด้อพี่น้องนั่นนี่เด้อ อยู่อยู่อยู่ขนาดนี้ โอ้นี่โอ้เป็นห้องห้องเหือพี่น้องเราทางพูดทางเฮาไกลมานั่น นี่แหละ ห้องเหือเก่าเนาะพี่น้องเนาะเหือเพิ่นก็คือสิเอาลงเลยล่ะ ไปย่างไปไกลๆพี่น้องไปเบิ่งข้างรถแห่น้องปูนาพี่น้องเนาะ สนามตัวนี้ก็เป็น สนามอเนกประสงค์ว่าพี่น้องก็ว่าได้มีการมีงานของบ้านเหนือเป็นคุ้มคุ้มเหนือคุ้มเหนือละหาน้ำเหนือตัวนี้คือเป็นบ้านคุ้มเหนือ มองจาผ้าไปมือนั้น คลิปก้อนๆนั่นข้างตลาดลงไปนั่นก็เป็นละหาน้ำใต้พี่น้อง ก็สิเป็นละหาน้ำใต้เนาะ โอ้นี่แหละพี่น้องนี่แหละมอง รถแห่น้องปูนานะพี่น้องเนาะ ลักทายของเพิ่นซะก่อน เพราะมันอยู่ไกลสนามเฮาก็เลยถือโอกาสเก็บภาพเลยนะพี่น้องเนาะ ก็เป็นรถแห่น้องปูนารถมินิพี่น้อง ราคาเป็นกันเองเพิ่นว่า โอ้รถแห่เป็นโค้งเพิ่นเอาออกไว้นะพี่น้องเนาะ พอมีงานเพิ่นก็ได้เฮ็ดขึ้นใหม่โอ้โค้งรถแห่น้องปูนา ตอนนี้ก็น่าจะมี หม่องปั้นมือเฮ็ดบั้งไฟบ่ดินประสิวเพิ่นตัวนี้ พี่น้อง เจ้าของมันก็บ่อยู่ดอกพี่น้องเอ้ย ถ่ายเดินหม่องเฮาสีลงดวงวงดนตรีข้างนี้สิเป็นวงดนตรีพี่น้องมุมแสงเดือน ข้างมื้อนี้ก็เป็นตลาดเป็นหมากสไลเดอร์ เป็นปลาเป้าขายเสื้อผ้าเบ็ดเตล็ดหลายอย่างเนาะพี่น้องเนาะมันฮอดมือมันนี่จังสิเอาเก็บบรรยากาศภาพบรรยากาศมาให้พี่ให้น้องได้เบิ่งอีกเทื่อนึง พี่น้องเนาะ อันนี้เฮามาแวะเบิ่งรถแห่น้องปูนาเนาะเจ้าของเพิ่นบ่อยู่ดอกรถเพิ่นบ่อยู่พี่น้องนี่หม้องลงจอดรถเพิ่น คือสิบ่อยู่ดอก ไปเลาะพี่น้อง อยู่เบื้องนี้ก็เป็นอีกมุมหนึ่งนะพี่น้องเนาะของบรรยากาศของงานอยู่ประมาณนี้ พี่น้องเนาะคือสิเข้าไปทางพุ่นพุ่นละ ตอนนี้ก็ บ่ทันได้ว่ามักเสลยยังบ่ทันขึ้นดอกพี่น้องเอ้ยเพราะว่า เฮาก็ มาแต่เช้านะพี่น้องเนาะจะมาเก็บบรรยากาศเบิ่งก่อนตอนเช้า ให้พี่ให้น้องได้เบิ่งนี่แหละหม่องบรรยากาศสิเป็นงานมื้องานก็สิเก็บบรรยากาศอีก ฝากพี่ฝากน้องทั้งเบื้องเซ่น้ำ แข่งเหือน้ำเนาะพี่น้องเนาะ นี่แหละพี่น้องวันที่เก้าที่สิบเด้อพี่น้องเด้อ งานเด้อ งานแข่งเหือวันที่เก้าที่สิบ เพิ่นก็สิไล่สดทั้งเพจให้พี่น้องเบิ่งสองมื้อสองคืน เป็นไงหมานบ่ขึ้นนี่ <laughs> แค่แน่เนาะ เพิ่นก็สิไล่สดให้อันทั้งพี่ทั้งน้อง ได้เบิ่งสองมื้อสองคืนนะพี่น้องเพิ่นไล่ฟรีเด้อพี่น้องเด้อถ้าเข้าไปติดตามทางเพจหลอย ชาแนล นะพี่น้องเนาะ หลอยเรือหลอยวันเวนโชว์เข้าไปทางเพจเพิ่นพุ่นละก็สิ ให้พี่ให้น้องได้เบิ่ง นะพี่น้องเนาะ ป้าผู้สาวหน่อย กะประมาณนี้เนาะพี่น้องเนาะบรรยากาศรวมๆเนาะพี่น้องให้พี่น้องเห็น ว่าบุญบาลาน้ำบุญแข่งเหือหลังจากวิทย์บุญแข่งเหือแล้วพี่น้องยังมีบุญอีกเด้อพี่น้อง กะสิมีบุญบั้งไฟนี่คือพี่น้องห่างบั้งไฟ พอเดือนหกตกมากก็สิเป็นบุญบั้งไฟของชาวบ้านละหาน้ำก็เป็น เบอร์หนึ่งของเอ่อ เมืองสองคอนนะพี่น้องเนาะอยู่นี่ก็อู้บ่ธรรมดาพี่น้องเพิ่นจัดไง จัดยิ่งใหญ่เลยพี่น้องเนาะพุ่นห่างบั้งไฟเนาะพี่น้องเนาะ อยู่ประมาณนั้นนะพี่น้องเนาะ อ่ะ สรุปคลิปนี่ก็จบไปซ้ำนี้ซะก่อนนะพี่น้องเด้อ อย่าเจ็บอย่าจนสุขใจสุขกาย สุขสบายดี